ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะแม่ในช่วงนี้ คุณทักษิณก็คึกขึ้นทุกวันเลยนะคะท่านคะ
โอ้โหนี่จะไปทำเรื่องต่างประเทศไปอย่าเลยไปอาเซียนไปอุ้ยอุตลุดเธอ
อาเซียนจะเป็นปึกแผ่นด้วย
แล้วน้ำมันกูลดราคาก่อนเธอทั้งที่สัญญาว่าจะลดราคาน้ำมันผ่านมา16 เดือน17 เดือนไม่เห็นมึงลดสักบาทเลย
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องว้าแดงด้วยนะคะไม่รู้ตกลงจะเจรจาได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน
เออ
วัฒนายากรนะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับคุณกุลธิดาครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับเป็นยังไงครับว้าแดงตกลงนี่เราต้องไปให้เจ้ายอดศึกมาช่วยถล่มเหรอครับอาจารย์ครับ
จริงๆกองกำลังของ เจ้ายอดศึกก็เคลื่อนไหวในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีกำลังมากนักแล้วก็ในอดีตเราอาจจะ
ครับ
มี ความใกล้ชิดกับเจ้ายอดศึก
ครับ
มากกว่าปัจจุบันนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบัน ในพื้นที่ก็มีกองกำลังอื่นๆที่มีขีดความสามารถมากขึ้นนะครับนอกจากว้าแดงแล้วก็มีกองกำลังกะเหรี่ยง 2-3 กองกำลังนะครับแล้วก็อาจจะมีกองกำลัง มุสลิมบางส่วนที่ติดอาวุธอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเจ้ายอดศึกก็คงจะไม่สามารถที่จะ ช่วยเราได้มากนักยกเว้นว่าเราจะยกระดับการสนับสนุนมาให้กับเจ้ายอดศึกหรือว่าไทยใหญ่
ครับ
ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ ท่านบรรณวิทย์ครับคุณแอนครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเคย
ครับ
มีความใกล้ชิดกันมาในอดีตแต่ปัจจุบันก็ถือว่าน้อยลงครับ
ทีนี้กระแสข่าวบ้างก็บอกว่าโอ้เขาใส่กันแล้วสู้รบกันแล้วนะคะบ้างก็บอกว่าเรียบร้อยดีสงบเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรอาจารย์พอจะทราบสถานการณ์ณขณะนี้ไหมคะ
จริงๆมีการสู้รบ ของกลุ่มต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าในส่วนของไทยเนี่ยก็ได้มีการกระชับปรับกำลังให้ชัดเจนมากขึ้นในพื้นที่ที่เราเฝ้าระวังนะครับตรงนั้นก็เป็นการส่งสัญญาณให้หลายๆกลุ่มต้องขยับนะครับตามไปบางส่วนแต่ก็เข้าใจว่ายังไม่มีการปะทะนะครับ แล้วก็การพูดคุยกับ ผู้บัญชาการของหน่วย ที่มีกำลังหรือว่าผู้บังคับบัญชาก็ราบรื่นพอสมควรท่านปรวิทย์อาจ
ครับ
จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขา
ครับ
ขอ ยืดเวลาหรือว่าผ่อนผัน นะครับการโยกย้ายฐานที่ดอยหัวม้าออกไป ซึ่งขณะนี้ก็ตกลงกันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะต้องขยับไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ตามกระแสข่าวของคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ถึง200 เมตรที่ต้องขยับไปแต่ว่าขอเวลา ก็อาจจะหลายคนอาจจะคิดว่านานนะครับ3 เดือนเพราะฉะนั้นการกดดันให้เขาขยับปรับฐานกลับขึ้นไปตามแนวสันชายแดนให้เร็วขึ้นก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการ ปรับกำลังมีการเริ่มที่จะกดดันในช่องทางที่ว้าแดงส่งกำลังบำรุงนะครับส่งเสบียงส่งเส้นทางใช้เส้นทางผ่านไทยนะครับตรงนี้ก็คงเห็นการปิดช่องทางเหล่านั้นมากขึ้นในช่วงนี้ครับ
อืมแต่จากที่ดูเนี่ยแปลว่าน่าจะไม่ถึงขั้นที่จะพัฒนาจากการเจรจากลายเป็นการใช้กำลังน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็ต้องดูภายในอีก30 วันนี้นะครับเขาก็จะให้เข้าใจว่าเขาจะให้ คำตอบที่ชัดเจนภายใน30 วันนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องขยับไปใช้เวลาเท่าไหร่ฐานตรงนั้นในระดับกองร้อยมีคนไม่มากนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เขาต้องสื่อสารกับทางหน่วยเหนือของเขานะครับกองพลเข้าใจว่ากองพลที่778ของว้าแดงนะครับซึ่ง ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของทหารเมียนมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ ช่องว่างตรงนี้นะครับ บอกว่าสื่อสารกับทางทหารเมียนมา ไม่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าการถอนของกำลังของเขาก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกันนะครับในเรื่องของ พรมแดน ข้อเท็จจริงอีกส่วนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในเดือนนี้ก็คือว่า ชายแดนตรงนั้นจริงๆเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ยเรายืนยันว่ามันเรียบร้อยแล้วชัดแล้วนะครับตามสนธิสัญญาไทยหรือว่าสยามอังกฤษนะครับเพียงแต่ว่าทั้งสองประเทศยังไม่ได้ทำหลักเขตแดนไปปักให้เห็นชัดๆพูดง่ายๆว่า ยังไม่มีรั้วบ้านที่เป็นทางการแต่ว่าทราบกันอยู่แล้วว่าบ้านใครเป็นบ้านใครนะครับการที่ว้าฉวยโอกาสเข้ามา
อืม
ในบ้านของเราแล้วก็บอกว่ายังไม่ออกไปเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายหน่วยงานของเราไม่น่าจะรับได้ก็เป็นที่มาของการยื่นเงื่อนไขให้ถอยออกไปครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ หลายๆสื่อในรอบหลายสัปดาห์ อาจจะเข้าใจว่ายังไม่ได้ทำ หลักเขตแดนแล้วก็เขตแดนไม่ชัดนะครับจริงๆเขตแดนชัดมีพิกัดชัดเจนที่เราได้ยื่นไปแล้วทางว้าก็รับทราบมานานนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังก็อาศัยจังหวะเวลาลอยต่อแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยลุกล้ำลงมาจากสันเขตแดนนะครับแต่ว่าขณะนี้ ไม่ใช่500 เมตร ตามที่หลายฝ่ายเข้าใจกันหรือว่า300 เมตรอาจจะประมาณ100 กว่าเมตรหรือว่าท่านบรรณวิทย์อาจจะรู้ดีกว่านะครับ
ครับฮะ
ว่าอันนี้เป็นการ หารสองหรือเปล่านะครับ
ครับ
เป็น <laughs> ร่วมกันหารสองไปก่อนแล้วก็ค่อยมาตกลงกันจริงๆอีกครั้งหรือไม่อันนี้หน่วยงานในพื้นที่เท่านั้นนะครับที่จะตอบได้เพราะว่าเราก็เข้าไม่ถึงชายแดนตรงนั้นครับ
ใช่ใช่ ครับ
อืม
อาจารย์ครับที่ปรึกษาส่วนตัว ของประธานอาเซียนไม่ใช่ที่ปรึกษา ของนายกรัฐมนตรีหรือของประธานนะครับที่ปรึกษาส่วนตัวเลยทักษิณมันเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของ ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเนี่ย ข่าวทางออนไลน์ว่าประเทศไทยเสียมากกว่าได้ อาจารย์ปณิธานว่าไงครับ
ครับก็ล่อแหลมอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆโดยหลักการ ไม่ใช่เรื่องที่ แปลกอะไรนะครับที่จะแต่งตั้งคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามา ดูแลเรื่องเหล่านี้แต่จริงๆมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับถ้าดูการชี้แจงเพิ่มเติมของทางฝ่ายมาเลเซีย
ครับ
หรือว่าของทางฝ่ายอาเซียนก็ดีนะครับจริงๆเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับที่จะไปดำรง
อ่า
อ๋อ
ตำแหน่ง ประธานหมุนเวียนอาเซียนนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายคนนะครับทั้งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์และตอนนี้ก็มีชื่อของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่เป็นผู้หญิงของอินโดนีเซียด้วยนะครับก็เป็นที่ปรึกษาของนายอันวาร์ อิบราฮิมซึ่งจะไปดำรงตำแหน่งประธานหมุนเวียน ของอาเซียนอันนั้นประเด็นแรกนะครับ
ครับ
ก็คือไม่ได้เป็นทางการไม่ได้อยู่ในโครงสร้างของอาเซียนแต่ว่าอาจจะ มีข้อแนะนำ เกี่ยวกับกิจการของอาเซียนนะครับส่วนประเด็นที่สองจริงๆโดยหลักการ ไม่น่าจะเป็นปัญหาดีด้วยซ้ำนะครับถ้าเราจะแต่งตั้งใครที่มีความรู้ความสามารถแต่พูดแบบนี้หลาย ว่าท่านก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ว่า ถ้าคุณแอนจะตั้งท่านบรรณวิทย์มาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
ครับ
อะไร โดยหลักการแต่ว่าถ้าโดยการปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกเดียวกันหรือว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอันนั้นแหละครับคือปัญหา นะครับแล้วก็หลายฝ่ายในขณะนี้
อ๋อ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะครับฝ่ายค้านมาเลเซียเนี่ยค่อนข้างดุดัน นะครับแล้วก็ ตั้งประเด็นว่า อดีตนายกเราจะเอาปัญหาในเรื่องการเมืองในเรื่อง ของคดีติดตัวทำให้รัฐบาลเขาเสียหายด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ เรื่องของการปฏิบัตินะครับว่าจะตั้งใครจะได้หรือเสียยังไงแต่ว่าสุดท้าย ถ้าเราต้องไปเป็นที่ปรึกษาหรือว่า ไปเป็นลูกน้องของมาเลเซียก็อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องนี้ครับ
ครับอย่าลืมนะครับท่าน นายกอาวาเนี่ยประสบการณ์สูงมากนะครับคุกก็เคยติดมาแล้วยาวเหยียดเลยตั้งคนที่เก่งเอาเขาว่าเก่งก็เก่งแต่ออกนอกประเทศไม่ได้เป็นที่ปรึกษาแล้วมันจะไปประชุมกันยังไงล่ะครับอาจารย์
ครับใช่ครับเอานับจริงๆก็20ปีนะครับประสบการณ์ คดีความมากกว่าอดีตนายกไทยเพราะฉะนั้นไม่ทราบว่าใครจะปรึกษาใครกันแน่นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีคดีใหม่ตามมาอีก
อ่า
ของมาเลเซียของไทยก็ดูท่าทีไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องระวังนะครับไม่ให้เข้าลดบทบาทของอดีตผู้นำของเรากลายมาเป็นที่ปรึกษาซึ่งจะว่าไปแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นถ้าตั้งอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยไม่น่ามีปัญหาของมาเลเซีย
ครับ
ของอินโดนีเซียนะครับเพียงแต่ว่าบุคลิกของ รัฐมนตรีบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากับของเราอย่างเช่นของอินโดนีเซียที่เขาขัดแย้งกับเรามานานเรื่องพม่านะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศที่ชื่อเรดโนคนนี้ที่มีข่าวนะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งคือคนก็เป็นกังวลนะครับว่าถ้าไม่ได้คิดว่า
ครับ ครับ
กังวลเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวหรือทับซ้อนจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับเรื่องศักดิ์ศรีนะครับเรื่องจุดยืนของประเทศที่จะต้องไปเหมือนกับไปทำงานให้กับมาเลเซียครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องศักดิ์ศรีเท่ากันนะครับแล้วก็เป็นอดีตนายกที่ มีคนสนับสนุนอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความได้เปรียบของมาเลเซียอีกจังหวะหนึ่งหลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่ามาเลเซียจะมีจังหวะได้เปรียบไทยตรงนี้หลายหลายเรื่องนะครับเรื่องชายแดนภาคใต้ นะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องในโลกมุสลิมเรื่องเหล่านี้จะทำให้เขาเนี่ยช่วงชิงความได้เปรียบเรามาหลายครั้งและคราวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่หลายคนก็เป็นกังวลครับคุณแดนครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับ
ค่ะ เอ๊ะการที่คุณทักษิณ ได้มาเป็นที่ปรึกษาของคุณอันวาเนี่ย อาจารย์คิดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการแก้ไขปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงบทบาทของคุณทักษิณก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่พยายามเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมา อาจารย์มองทั้งสองกรณีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมคิดว่าก็ทำให้ศักยภาพหรือว่าบารมีของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งจะขึ้นไปเป็นประธานหมุนเวียนของอาเซียนเนี่ยดีขึ้นแน่ดีกว่าไม่มีคณะที่ปรึกษานะครับโดยเฉพาะถ้าคณะที่ปรึกษาส่วนตัวเคยเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ส่งผลดีแต่ว่าจะดีถึงขนาดจะมีการเจรจาหยุดยิงได้ในเมียนมาหรือเปล่าอันนี้ก็หลายฝ่ายก็ยังไม่แน่ใจแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ง่ายนะครับส่วนภาคใต้ก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจริงๆเงื่อนไขที่เรา ต้องการให้มาเลเซียร่วมมือกับเราในฐานะผู้ประสานงานก็คือเอาคนที่เป็นแกนนำของกระบวนการแบ่งแยกดินแดนกระบวนการติดอาวุธกระบวนการที่เห็นต่างหลากหลายกระบวนการที่อาศัยพำนักอยู่ในมาเลเซียอย่างเปิดเผยนะครับ ผมคิดว่าท่านบรรณวิทย์น่าจะมีพิกัดบ้านของคนเหล่านี้ด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับก็ต้องพยายามเอาคนเหล่านี้มาคุยกับเราใน ฐานะผู้ประสานงานเขาก็ทำไม่ได้นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานา เราเองต้องการให้เขาช่วย เจรจาคนเหล่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่เป็นพื้นฐานอย่างเช่นการเปิดด่านชายแดนให้ สะดวกขึ้นนะครับมาเลเซียก็เป็นกังวลหลายเรื่องเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเมืองไทยเนี่ยสำหรับไทยแล้วมากที่สุดถ้านับเป็นจำนวนเที่ยวนะครับแต่ละปีแล้วก็
ครับ
เรื่องของคนสองสัญชาติที่ก็เป็นฐานเสียงให้กับทาง พรรคการเมืองของมาเลเซียหลายพรรคนะครับเราก็ต้องการจัดการให้เป็นระบบเข้า เมืองสมัยใหม่ ตามบริบทใหม่ก็คือระบุตัวตนแก้ปัญหาเรื่องคนสองสัญชาติซึ่งมาเลเซียก็ยัง ขอผ่อนผันเวลาเราออกไปนะครับเรายื่น บัญชีรายชื่อคนที่สองสัญชาติไปให้กับมาเลเซียนานแล้วหลายรัฐบาลแล้วนะครับแต่ของสิงคโปร์เขาไม่ยอมนะครับเขาเข้มงวดและขณะนี้ก็ มีระบบสมัยใหม่ใช้ไบโอเมตริกระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์แต่ของเราเนี่ยก็ยังรอนะครับเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งนะครับถ้าเราจะทำงานร่วมกับมาเลเซียใกล้ชิดแบบนี้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบนี้เรื่องเหล่านี้ควรจะสำเร็จครับท่านบรรวิทย์ครับคุณแอนครับ
ครับ
อืม เอ๊ะการที่มีข่าวว่านายกอันวาเนี่ยนะคะจะมีการพบกับคุณทักษิณแล้วก็อาจจะมีประธานาธิบดีอินโดนีเซียด้วยแม้ว่าบางกระแสจะบอกว่าไม่ได้มาพบกันแล้วอะไรแบบเนี้ยไอ้ข่าวลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะเป็นผลในแง่ดีหรือไม่อย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆ นายกรัฐมนตรีของประเทศใดประเทศหนึ่งก็พบกับอดีตผู้นำพบกับผู้นำ ทั้งทางการและส่วนตัว กันอยู่แล้วนะครับอันนั้นประเด็นแรกก็ไม่ได้มีอะไร ถือว่าผิดปกติแต่ว่าในบริบทเนี้ยนะครับความสัมพันธ์ของครอบครัวก็ดีแล้วก็การพบกับ ผู้นำของชาติอื่นๆก็ดี นะครับแล้วก็ มีเรื่องส่วนตัวที่เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวก็ดีเนี่ยอันนี้ทำให้คนตั้งข้อสังเกตกันมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าจะกระทบการทำงานของรัฐบาลไทยหรือไม่นะครับแล้วก็จะส่งผล ดีหรือว่าผลไม่ดีอย่างไรนะครับแต่ในภาพรวมก็ถือว่าซับซ้อนขึ้นครับไงครับ เจ้าหน้าที่ก็คงต้องระมัดระวังหรือมีความเป็นกังวลกันมากขึ้นนะครับแล้วก็คงจะต้องหาทาง จัดระบบให้ทั้งเรื่องเหล่านี้ไม่ไปกระทบกับนโยบายหลักนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ง่ายนะครับเรื่องเหล่านี้ครับ
อืม
อาจารย์ครับ ทางเขมรเราก็เสียเปรียบทางพม่าเราก็เสียเปรียบ ทางใต้เราก็เสียเปรียบคณะผู้เจรจาตัวกลางดันไปเป็นมาเลซะแล้วเราเสียเปรียบหมดเลยเนี่ยกระทรวงต่างประเทศน่าจะต้องทบทวนตัวเองไหมครับเนี่ย
เข้าใจว่าเขาก็คงเป็นกังวลเหมือนกันนะครับแล้วก็การทูตของไทยเคยเป็นตัวอย่าง นะครับของความสำเร็จแล้วก็เป็นตัวอย่างที่หลายประเทศ นำไปใช้นะครับแต่ขณะนี้ใช่ครับหลายฝ่ายก็เป็นกังวล นะครับว่าความเห็นที่หลากหลายก็ดีขีดความสามารถที่อาจจะเปลี่ยนไปของกระทรวงก็ดีบทบาทที่เปลี่ยนไปก็ดีนะครับทำให้เพื่อนบ้านเห็นจังหวะเหล่านี้ คือจริงๆถ้าบรรณวิทย์คุยกับคนที่มานะครับ ดำเนินความสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคนกระทรวงต่างประเทศคนกระทรวงกลาโหมข้าราชการเราหลายกระทรวงเนี่ยเก่งนะครับแต่ว่าพอมาทำงานเป็นทีมหรือว่าต้องทำงานกับฝ่ายการเมืองนี่นะครับสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้หลายประเทศเขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ตรงนี้ เราเกิดความเสียเปรียบในแง่การจัดทีมนะครับแล้วก็การ ดำเนินการตามนโยบายที่เรามีนโยบายนี้ดีนะครับยุทธศาสตร์ชาติก็ดีนโยบายต่างประเทศก็ดีนะครับที่รัฐบาลแถลงไปก็ถือว่า ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นกังวลแต่การปฏิบัตินะครับ ขณะนี้มีช่องว่างเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถรวมทีมได้อย่างเช่นการประชุมเรื่องเกี่ยวกับว่าที่สภาความมั่นคงก็ยังไม่ได้มีการประชุมอย่างชัดเจนนะครับมีแต่เลขาธิการ สภาความมั่นคงประชุมนะครับแต่ฝ่ายการเมืองยังไม่ได้เข้ามา รับผิดชอบโดยตรงอย่างเป็นทางการ ตามที่ประชาชนรู้สึกทั้งที่จริงๆอย่างเป็นทางการเนี่ยก็เป็นรัฐบาลแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ให้ข่าวกับสาธารณะไม่ได้แสดงความชัดเจนเรื่องเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนให้เพื่อนบ้านสังเกตเห็นแล้วก็เจาะเข้ามาได้ครับ
อืม เอ๊ะการที่ มีข่าวที่ว่าจะมีการพบกันนะคะทั้งนายกอันวาคุณทักษิณแล้วก็ประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่ลังกาวีในมิติทางการเมืองค่ะอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่มีข่าวแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะได้เป็นข้ออ้างในการขอศาลออกนอกประเทศอะค่ะ
ก็ต้องขอ อนุญาตนะครับถ้ามีเงื่อนไขอยู่ตรงนั้นอยู่อันนั้นก็แน่นอนนะครับแล้วก็น้ำหนักของการ ขอก็อาจจะมีพอสมควรถ้าต้องพบกับผู้นำ นะครับในเรื่องสำคัญแล้วก็อดีตผู้นำนะครับหรือว่า ผู้นำของหลายประเทศในภูมิภาคของเราเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องจัดระบบให้เหมาะสมนะครับจริงๆเรามี รัฐบาลมี ผู้นำฝ่ายการเมืองอยู่แล้วนะครับเรื่องเหล่านี้อาจจะ ควรจะต้องดูแลโดยฝ่ายการเมืองโดยไม่มีเรื่องของคดีเรื่องของศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอีกอันหนึ่งนะครับที่เพื่อนบ้านสังเกตได้แล้วก็ต้องระวังมากขึ้นครับ
อืม การที่คุณทักษิณจะพบเนี่ยค่ะคุณทักษิณแกออกตัวเลยว่านี่จะทำให้อาเซียนเป็นปึกแผ่นมากขึ้นอาจารย์มองบทบาทในส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็หลายฝ่ายก็คงจะระทึกใจนะครับว่าถ้าทำได้จริงก็คงได้รับรางวัล ชิ้นใหญ่ในระดับโลกเลยนะครับเพราะอาเซียนตั้งแต่ก่อตั้งมาไม่เคยเป็นปึกแผ่นเลยครับคุณแอนครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ใช่ครับ
1967 นะครับก็คงต้องเตรียมให้รางวัลกันนะครับแล้วก็คงมีความหวังอยู่พอสมควรแต่ว่าในความเป็นจริง นะครับ ไม่เคยสำเร็จเลยนะครับไม่ว่า ผู้นำอาเซียนจะเข้มแข็งขนาดไหนนะครับในรอบ 40-50 ปีนะครับในทางกลับกันอ่อนแอลงทุกวันนะครับแล้วก็มีความขัดแย้งรุนแรงยกตัวอย่างอย่างเช่นไทยมาเลเซีย อินโดนีเซียสิงคโปร์ในเรื่องพม่าเนี่ย นอกรอบนี่ถือว่าเอา แทบจะไม่มองหน้ากันเลยนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้า อันนี้ยังไม่ได้นับข้อความที่ ส่งกันทางไลน์หรือว่าเป็นการส่วนตัวของผู้นำหรือว่าของรัฐมนตรีเหล่านี้ท่านบรรณวิทย์อาจจะเคยเห็นบ้างแล้วนะครับเห็นแล้วก็ น่าจะตกใจได้พอสมควรเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้แผลเหล่านี้ มันดีขึ้นบ้างก็ถือว่าดีแต่ถึงขนาดเป็นเอกภาพก็คงจะยากแล้วก็ จริงๆมีมหาอำนาจคอยพยายาม ดึงประเทศอาเซียนหลายประเทศไปเป็นพวกนะครับ ก็หมายความว่าการทำให้เป็นเอกภาพเนี่ยก็ต้องไปเผชิญหน้ากับมหาอำนาจด้วยก็จะยากขึ้นอีกครับคุณแอนครับ
ครับผมเชื่ออาจารย์ปณิธานเลยครับเพราะว่าทักษิณโฆษณาชวนเชื่อ <laughs> อย่าลืมอาเซียนตั้งโดยพันเอกถนัดคอมันนะตอนนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละตั้งแต่ตั้งมามันยังไม่เป็นปึกแผ่นเลยแล้วมึงไปไหนมาไหนยังไม่ค่อยจะได้เลยแล้วมันจะเป็นปึกแผ่นยังไงวะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับต้องไปดูที่แหลมแท่นที่ท่านถนัดชวน ประเทศเหล่านี้ 4-5 ประเทศไปเล่นกอล์ฟกันแล้วก็บอกว่าถ้ายังแตกกันอีกมีหวังจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์กันหมดถึงตอนนั้นนะครับตกลงกันว่าเอาละก็ตั้งอาเซียนกันเลยแล้วก็ให้ไทยเนี่ยเป็นคนกลางในการประสานงานสู้กับคอมมิวนิสต์ก็สำเร็จนะครับ
ครับ ครับ
พอคอมมิวนิสต์เริ่มที่จะ พ่ายแพ้เริ่มที่จะต้องเปิดประเทศเราก็เปลี่ยนสนามรบให้เป็นตลาดการค้าแล้วไปชวนคอมมิวนิสต์เก่า
อืม อืม
ทั้งลาวสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชามาเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยซ้ำนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นบทบาทของไทยเพราะฉะนั้น หลายฝ่ายก็ยัง มีความหวังว่าไทยจะ สร้าง อาเซียนแบบนั้นอีกแต่ว่าก็ไม่ง่ายครับขณะนี้สถานการณ์มัน เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกก็เปลี่ยนไปมหาอำนาจก็เข้ามาในอาเซียนมากขึ้นนะครับและอาเซียนเองก็มีจุดยืนที่ขัดแย้งกันเองมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันเองขัดแย้งกันเองเยอะครับ
อืมค่ะแหมดูจากเสียงของอาจารย์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับช่วงนี้ <laughs> ติดหวัดกันมาครับต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านบรรณวิทย์คุณแอนนะครับ
ครับใจฟังชัดครับ
ขอให้อาจารย์หายไวๆนะคะ
ครับอาจารย์ครับหายไวๆนะครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดี
กราบ
ขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอหลายทีเลยต้องขอบคุณอาจารย์ปณิธานมากเลยเพราะว่า
อืม
เป็นหวัดด้วย หยุดไอด้วยก็ยังมาให้ความรู้กับแฟนๆช่อง13สยามไทยต้องขอบพระคุณมากนะครับ
แต่จากที่ฟังก็ดูแล้วหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะท่านคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณชายแดนทางด้านเหนือก็คือกับกรณีว้าแดงขอเวลา3เดือนก็ไม่รู้ว่า3เดือนแล้วเนี่ยมันก็จะนานไปหรือเปล่าคะท่าน
มันตอนนี้ ผมมองว่าเพื่อนบ้านเขาดูว่าเราอ่อนแอมากเขาดูจากการเมืองเราอ่อนแอแล้วก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆเขาดูตัวท่านนายกก็ทักษิณพูดเองว่าผมไม่หมูแล้วนะเดี๋ยวนี้ใช่เพราะหมูมันไปอยู่ที่ลูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่าหมูไปอยู่ที่ลูกหรือเปล่าเขาทำอะไรก็ได้ เห็นไหมเขายังไม่รู้เรื่องเลยอย่างคนโดนประมงโดนจับเดี๋ยว3 วันปล่อยอุ้ย4 ปีโทษเบาคือไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนเลยแล้ว เขาเนี่ย จะมาเกรงใจเราเรื่องอะไรทั้งที่เรายิ่งใหญ่แต่เรา เขาต้องถามใหม่ว่ากล้ารบไหม แล้วถ้าเกิดเขาถามลึกว่ารัฐมนตรีกลาโหมคุณเป็นใครอ่ะ เอ๊ะ เป็นอดีตพรรคคอมมิวนิสต์หรือเปล่า
นี่ไง สหายใหญ่ใส่ท็อปบูท
เป็นอดีตพรรคคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเอ้าแล้วมาปกครองคนที่ไปปราบคุณแล้วคุณมาเป็นนายเขาโอ้ประเทศแข็งแรงยากละไปยากละนี่คือการประมาณการทางการทหารเลยครับ
อืม
แล้วเราก็อย่าลืมนะทางใต้เราก็เรียกว่าเสียรู้มาครั้งแล้วเราปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์แต่ก่อนเคยได้ยินชื่อไหมโจรจีนคอมมิวนิสต์เราปราบเรียบเลยแล้วเราก็ตกลงเขาปราบโจรมาลายู
ค่ะ อืม
เสร็จเราปราบจีนคอมมิวนิสต์บอกเขาไม่ปราบไงถึงมาถึงทุกวันนี้
อ๋อ
หลบเข้าไปในเขตเขามาปฏิบัติการเขตเรา ถ้าเป็นโจรจีนคอมมิวนิสต์ปฏิบัติการในเขตเขาแต่มาแอบที่เขตเรา เราปราบหมดไง
อืม
เด็กๆรุ่นหลังเลยบอกเอ๊ะนายบอกประเทศไทยเก่งไงสงครามโลกครั้งที่สองแพ้สงครามเป็นไม่ชนะไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองเลยอยู่ดีๆยังแพ้เลยอ่ะ
อืม
เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ว่ามันยามที่เราอ่อนแอนี่พี่นายให้ดูตัวผู้นำก็รู้ครับ ต้องยืมคำไพศาลมาพูดฝูงราชสีห์ที่มีหมานำกับฝูงหมาที่มีราชสีห์นำมันสู้ราชสีห์นำไม่ได้หรอก
แหมแต่อย่างที่ท่านบรรณวิทย์บอกว่าเนี่ยบางคนรู้สึกกระทรวงกลาโหมอ่อนแอเกินไปคุณภูมิธรรมบอกว่าเราแข็งแรงพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยเพียงแต่ไม่ใช่ทางเลือกแรกที่เราจะทำเฉยๆ
ก็ถามว่าท่านจะปกป้องอะไรอ่ะ เอาทหารไปรบกับเขาเหรอพอเราจะเอาทหารออกไปก็บอกเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องแล้วเขาเจรจาพอเจรจาบอกเฮ้ยเจรจาเสียเปรียบไม่เป็นไรเรามีทหาร อยู่กับพระจะเป็นโจรอยู่กับโจรจะเป็นพระดีเว้ย
ด้วยประการฉะนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะหมดเวลาลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ